เบิ่งหญิงๆ ขอคำละตัว คำละตัวนะคะ หมึกกล้วยไข่ย่างค่ะ ปิ้งย่างค่ะ แล้วก็หมึกสายย่างพี่น้อง แซ่บ แซ่บปลาล้ำปลาเหลือ น้ำจิ้มและแซ่บๆ ค่ะ นะ มาเลยเธอ ผักหลายค่ะ นู่นนะ ไม่ได้หญิง พี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนทางกินแซ่บกินนัวค่ะ แม่แม่พี่พี่ๆ นะคะ คุณย่าค่ะ ผู้บ่าวค่ะ หมึกไม่หยาบปานใดดอก <laughs> เธอ ฉันจะบอก มันแซ่บ น้ำจิ้มฉันอร่อยมาก เป็นน้ำซีฟู้ด แล้วก็ฉันก็หยอดน้ำปลาร้าใส่แล้วฉันก็แซ่บอ่ะ สารคอด แดดมาแล้วเธอ จะจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนดูนะคะ นี่เห็นไหม เอาไปใกล้ๆไหม ผักจะหล่นไหมถ้าไปใกล้ๆ เนี่ยค่ะทุกคน เธอ เบิ่งเนี่ย แซ่บๆ เผ็ดๆ นัวๆ โอ้ หมึกก็บ่หยาบปานใดดอก <laughs> แซ่บ แซ่บดีค่ะ ไม้สุดท้ายแฟนหล่อ สาวผมบ๊อบ เข้ากัน เข้ากัน ตัวสุดท้ายค่ะ แซ่บๆ นำอีหนูจ้า ได้เราอีกแล้ว นั่นแหละเด้อหญิงๆ ไผโทรมา เอาเป็นว่าแซ่บแซ่บ กินบ่ปากบ่เว้า ย้านผู้บ่าวรำคาญจ้า บ่แม่นดอกหญิงๆ แซ่บไปนะนายแม่ จะแซ่บๆ ไปนะหนู อันนี้ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อมาค่ะ ซื้อแต่ปลาหมึกมาค่ะ มาย่างเอง มาอบเองค่ะ แล้วก็มาหมักเองค่ะ อย่าลืมแต่แซ่บๆ ไปกับหนูนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ <laughs> ดัดจริตอีกแล้วอีเนี่ย <laughs> นั่นได้ไง จะแซ่บๆ นัวไปนะลูกสะใภ้ค่ะ ลูกสะใภ้ก็มาเปลี่ยนลุคแบบ